สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอเสียงภาษาใต้นะครับผม เสียงสำนวนพูดว่า เหลง-รัยกันหั่ยเทือน แปลว่า พูดกันอะไรมากมาย ให้เสียงดังนะครับผม เป็นคำพูดบริบทกันในการสนทนาระหว่างกลุ่ม ซึ่งพูดว่าหมายถึงว่ารู้ๆ กันอยู่ว่า การบางคำบางพูด บางสิ่งบางอย่าง เราพูดเสียงดังไม่ได้ ต้องแอบ ต้องหยบ หยบแปลว่าก็คือไม่ให้คนมือที่สามรู้ว่าเราพูดในเรื่องสิ่งที่เขารู้ แต่เขาไม่รู้ อะไรประมาณนั้นครับผม เป็นสำนวนที่ว่าพูดกันในกลุ่มคนสไตล์เดียวกัน ต้องมักจะใช้คำว่า เหลง-รัยกันหั่ยเทือน ครับผม